Good morning everyone. My name is สิริยากรเชื้อคำพศ I'm study in มัธยม 1/1 บ้านกระทุ่มล้มสคูล
Good morning everyone. My name is วันวิสาส่วนแก้ว I'm study in มัธยม 1/3 บ้านกระทุ่มล้มสคูล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริยากรเชื้อคำพศกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1 โรงเรียนบ้านกระทุ่มล้ม
และหนูเด็กหญิงวันวิสาส่วนแก้วกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/3 โรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มค่ะ พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ สำหรับในวันนี้เรามีกลุ่มสาระน่ารู้จากกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับจากที่เราเนี่ยได้เรียนเรื่องการอ่านดนตรีในภาษาเส้นไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาลองเรียนเรื่องการบรรเลงเครื่องดนตรีกันเลยนะครับแต่เอ๊ะแล้วเราจะบรรเลงเครื่องดนตรีได้ยังไงจะบรรเลงเครื่องดนตรีอะไรถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยวันนี้นะครับครูมีเครื่องดนตรีจะมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักนะครับนั่นก็คือแทนโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับส่วนครูเนี่ยใช้เป็น iPad เนาะวันนี้นะครับครูจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับในมือถือในสมาร์ทโฟนนะครับให้นักเรียนรู้จักเนี่ยเพื่อใช้ในการบรรเลงคีย์บอร์ดนะครับทั้งใช้ในการฝึกเล่นแล้วก็ฝึกเรียนโน้ตดนตรีเรียนเพลงจากแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับในแอปพลิเคชันที่ครูมาแนะนำในวันนี้นะครับจะชื่อว่า Perfect Piano นะครับแต่ว่านักเรียนเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชันอื่นก็ได้ที่มีฟังก์ชันการเล่นเปียโนเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับซึ่งเมื่อนักเรียนนะครับเข้ามาในแอปพลิเคชัน Perfect Piano นะครับก็จะมีเมนูให้เลือกมากมายอย่างนี้เลยแต่วันนี้นะครับเราจะมาเข้าในเมนูที่ชื่อว่าคีย์บอร์ดนะครับเมื่อเข้ามาในเมนูคีย์บอร์ดนะครับก็จะขึ้นหน้าตาลิ่มเปียโนให้เรากดเล่นได้เลยอย่างนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
เมื่อเราอยู่ในหน้าคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยก็สามารถกดเล่นได้เลยนะครับ ทั้งลิ่มสีขาวและลิ่มสีดำสามารถเลื่อนตำแหน่งของลิ่มได้นะครับ จากแถบด้านบนเลย เพื่อให้เปลี่ยนระดับเสียงนะครับว่าจะเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำก็ตามก็คือเลื่อนตามด้านบนได้เลย หรือจะกดทีละลิ่มก็ได้นะครับ มีลูกศรสามเหลี่ยมแบบนี้นะ หรือว่า จะกดทีละ1ช่วงเสียงก็ได้เหมือนกัน เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมซ้อนกันนะครับ ในปุ่มด้านบนที่ครูกดนะครับ ก็จะเป็นการปรับให้เสียงเนี่ยกลายเป็นเสียงยาวนะครับปกติเรากดจะกลายเป็น ปกติเรากดเสียงจะสั้นนะครับ แต่ว่าถ้ากดตรงนี้นะครับ มันคือ paddle นะ เพื่อให้เป็นเสมือนการเหยียบนะครับ เหยียบแป้น paddle ข้างล่างของเปียโนเนี่ยให้เสียงที่เรากดมันจะยาวขึ้น ส่วนเมนูข้างๆกันนะครับที่เป็นรูปคีย์บอร์ดสีขาวเนี่ยก็จะเป็นโหมดนะครับในการปรับหน้าต่างของคีย์บอร์ดที่เราจะเลือกเล่นนะครับ มีทั้งโหมดคอร์ดนะครับ ตอนนี้ที่เราเล่นก็คือจะเป็นโหมดแถวเดียวนะครับ มีโหมดแถวคู่แล้วก็โหมด 2 ผู้เล่นนะครับ ถ้าเป็นโหมดคอร์ดหน้าต่างก็จะขึ้นมาเป็นคอร์ดนะครับ ให้เราเลือกกดตามระดับเสียงก็คือเลือกได้ทั้งเสียงสูงเสียงต่ำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็สามารถเพิ่มคอร์ดและเปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับ ต่อไปคือโหมด 2 แถวคู่นะครับ ก็คือ จะเป็นลิ่มเปียโนเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่ามี 2 แถวด้านบนด้านล่างนะ ปรับได้ คือเราอาจจะไม่อยากเลื่อนนะ หรือว่าเราต้องเล่นในช่วงเสียงที่กว้างมากๆนะ เราก็เปลี่ยนด้านบนให้เป็นช่วงเสียงหนึ่งอาจจะเป็นเสียงสูง ส่วนด้านล่างเราก็จะอาจจะเปลี่ยนให้เป็นเสียงต่ำนะครับ เพื่อจะได้เล่นอย่างง่ายๆ โหมด 2 ผู้เล่นนะครับ ก็คือจะปรับหน้าจอเนี่ยให้แบ่งเป็น 2 ฝั่งหรือจะได้เล่นพร้อมกัน 2 คนนะครับ ในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นการปรับสัญลักษณ์ว่าในลิ่มเปียโนเนี่ยเราจะให้แสดงตัวโน้ตไหมนะครับว่าจะแสดงเป็นตัวอักษรนะหรือแสดงเป็นชื่อตัวโน้ตเลยนะครับ หรือจะไม่แสดงเลยก็ได้ ต่อไปนะครับก็เป็นสัญลักษณ์รูปเปียโนนะครับรูปแกรนด์เปียโนตัวใหญ่ ก็จะเป็นการปรับนะครับว่าเราจะเลือกเสียงเครื่องเสียงของเราเนี่ยเป็นเสียงอื่นก็ได้นะครับ ในเมนูที่เป็นขีด3ขีดนะครับอยู่ขวามือสุดเนี่ยจะเป็นการปรับแต่งหน้าตาของคีย์บอร์ดนะครับว่าให้คีย์บอร์ดที่เราแสดงบนจอเนี่ยมีกี่ลิ่ม ในเมนูด้านบนซ้ายมือนะครับจะเป็นรูป metronome นะครับก็คือเครื่องเคาะจังหวะถ้ากดแล้วคือสามารถเคาะจังหวะให้เราเล่นได้ แล้วก็จะมีเมนูปุ่มสีแดงนะครับเป็นการบันทึกเสียงการเล่นของเรานะครับ เพื่อที่ว่า เราเนี่ยอยากเล่นจริงๆ แล้วก็บันทึกออกมาเป็นเพลงที่เราเล่นเองเป็นโน้ตเองก็คือสามารถบันทึกได้ตรงนี้นะครับ นอกจากเมนูคีย์บอร์ดนะครับวันนี้ครูก็จะมีเมนูอีกเมนูหนึ่งที่มาแนะนำได้ลองเล่นกันเป็นเพลงนะครับก็คือจะเป็นเมนูเรียนรู้วิธีเล่นนะครับเมื่อเราเข้าไปก็จะขึ้นรายการเพลงที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้เนาะวันนี้เราจะไปลองกันที่เพลง Happy Birthday นะครับอย่างง่ายๆให้นักเรียนได้ลองใช้แอปพลิเคชันกันก่อน เมื่อเรากดเข้ามาในเมนูเพลงเนี่ยเราสามารถเลือกความยากนะครับว่าจะให้เป็นแบบง่ายสุดปานกลางหรือว่ายากไปเลยก็ได้นะครับเราก็สามารถพัฒนาฝีมือเริ่มจากง่ายๆก่อนก็ได้ ในโหมดคู่มือแนะนำนะครับจะเป็นโหมดของตัวโน้ตที่แสดงเวลาเราเล่นนะครับโหมดในการเล่นนะครับจะมีทั้งรอโน้ตก็คือตัวโน้ตเนี่ยตกลงมาก็จะรอเรากดนะครับถ้าไม่กดก็จะไม่ไปไหนหรือว่าโหมดฟังอย่างเดียวนะครับเพื่อลองดูก่อนหรือว่าโหมดฝึกเลยก็คือกดบรรเลงตามตัวโน้ตที่ตกลงมาได้เลย ก็ฝากนักเรียนลองไปเล่นเพลง Happy Birthday กันดูนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับแอปพลิเคชันที่ครูมาแนะนำในวันนี้นะครับครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะสนุกกับบทเรียนนะครับแล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปฝึกซ้อมไปทบทวนนะครับจนชำนาญสามารถเล่นเพลงได้นะครับขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายนนทกรชบำรุง
ผมชื่อเด็กชายราชนนท์รักษาป้อมกำลังศึกษาอยู่ชั้นป .5 ครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการผลิตเห็ดนางฟ้าภูฐาน โครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเรากันครับ
เห็ดเป็นอาหารที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ สามารถเพาะได้ทุกภาคและทุกฤดูกาล โดยใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เป็นวัตถุดิบทำให้มีต้นทุนไม่มากนัก สามารถใช้แรงงานในครอบครัวและในท้องถิ่นได้ครับ
นอกจากนั้นเห็ดยังมีโภชนาการมีโปรตีนสูง วิตามิน และเกลือแร่ รวมทั้งยังให้พลังงานต่ำ เห็ดชนิดนี้สามารถเพาะได้ง่าย มีเวลาในการเพาะสั้น ดอกเห็ดออกจำนวนมากให้เนื้อนุ่มครับ
การบ่มเนี่ยคือห้ามโดนน้ำห้ามโดนแสงแดด อยู่ในอากาศโล่งๆได้ในห้องโล่งไม่ได้ นะครับแต่ห้ามโดนแดดห้ามโดนน้ำเพราะเชื้อไม่เดินถ้าน้ำตกปุ๊บ เชื้อตายหมดเลย เพราะต้องการอุณหภูมิปกติอย่างนี้ นี่อีกประมาณ น่าจะอีกวันศุกร์เนี่ยน่าจะได้ขึ้นโรงแล้ว เพราะการบ่มเชื้อทั้งหมดประมาณ10 ถึง 15 วัน โอเคไหมลูก10 ถึง 15 วันถึงจะเอานำไปแต่ที่โรงเปิดดอกเห็ดได้นะครับนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าการบ่มเชื้อก่อนบ่มคือหมายถึงรอเวลาให้มันเต็มก้อนก่อนนะครับขั้นตอนแรกคือการบ่ม แถวนี้จะได้แค่ มาตรฐานของเชือกนี้จะได้แค่10 ก้อนต่อหนึ่ง แถวแต่สูงสุดได้แค่12 ก้อนแต่ห้ามเกิน12เพราะ น้ำหนักมันมากเดี๋ยวเวลาเชื้อมันเดินแล้วมันวุ่นวายเอาใครมาเป็นคนหนึ่งมา พูดเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปมา เอาเชื้อถือเชื้อให้เพื่อถ่ายรูปถือเชื้อ ไหนรูร้องยังวางเอาวางเอาวาง เอาวางเอามือช่วยจับช่วยเลยวาง ปุ๊บเอาวางไปวางไปวางเวลาวางหนูต้องโอเควางปุ๊บ เขาบอกว่าให้ล็อก1 2 3ล็อกอันนี้ครบยัง1 2 3ทำอะไรลูก ล็อกดึงดันมาปุ๊บดันดันขึ้นเก้าอี้ เนี่ยตัวสูงนี่ขึ้นเอาดันดันดันมาดันมานั่นเลยปุ๊บต่อดึงไปอ้าวคนต่อไปใครอยากลองบ้างลูกยกมือขึ้นมาเอาไป เอาเธอวางเอา พี่ก่อนแล้วเธอดูไงดูก้นไหนเอาวางไงดูก้นดูวางไง เดี๋ยวก่อนดูก้นก่อนวางไงว่าเอาวางใส่ไปเอามือช่วยเอาแหวกแหวกแหวกโอเคโอเค โอเควางเอาวางปุ๊บวางปุ๊บ เอาดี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  แขวน เวลาวางดูด้วยดูก้นให้ตรงด้วยเนี่ยเดี๋ยวเกิดมันหล่นเอาหนึ่งก้อนเอาไปคนต่อไปใครมาลูกใครมาเสื้อเขียวมาไม่ลูกมา เละมา ใครอยากลองยกมือขึ้นใครอยากมีลูกมามายืน พอเธอตัวเตี้ย อ้าวเธอดูก้นเองดูก้นถุงก่อนว่าคุณต้อยวางนี้เธอจะหมุนยังไง หมุนยังไงโอเคเย่โอ้ very good อ้าวหมดไปลงไปต่อไปคนก้อนสุดท้ายใครมาก้อนสุดท้ายใครมาเร็ว ก้อนสุดท้ายใครมาลูกเร็วๆโอเคก้อนสุดท้ายขึ้น เธอตัวเตี้ยขึ้นขึ้น ครูต้อยวางถุงก่อนเอาหมุนยังไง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 โอเคใส่ ถ้าเกิดมันแน่นดันไปดันไปดันไปดัน เอาแหวกหน่อยแหวกหน่อยโอเคมือช่วยมือช่วยโอเค ก็สุดท้ายทำไงลูกทำไงทำไงต่อ ก็ต้องล็อกอันนี้ก็ล็อกแล้วล็อกแล้วโอเคล็อกแล้วโอเคจบ เดี๋ยวดอกมาดอกออกคือเนี่ยจะเปิดดอกเขาเนี่ยดอกมาแล้ว
ลดอีกไปอีกแนวนึงอีกก้อนนึง
สองคน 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 ผมอยู่กับ เห็ดนางฟ้าภูฐานเป็นเห็ดที่คนไทยรู้จักและนิยมนำมาประกอบเป็นอาหาร เช่น แกงเลียง ต้มยำ วันนี้เราลองมาดูประโยชน์ของเห็ดนางฟ้าภูฐานกันนะครับ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ซึ่ง มีประโยชน์ เห็ดนางฟ้าภูฐาน ประกอบไปด้วย ช่วย บำรุงกระเพาะอาหาร ช่วยการไหลเวียนของโลหิต กระตุ้นการทำงานของเลือดให้ทำงานปกติครับ
การผลิตเห็ดนางฟ้าภูฐานของโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้ม เป็นการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเกษตรกรให้นักเรียน จึงจัดโครงการการผลิตเห็ดนางฟ้าภูฐาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนและผู้ที่สนใจในชุมชนต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ